พี่น้องมองอื่นเขาขัวหนูขัวเนื้อขัวหมู พ่อใหญ่กิkonpataibanสิขัวไข่ นี่ครับ เออ ตอกไข่ลงใส่หม้อแล้วครับ หอมตามไป น้ำตามไป บักพริกโลได้สั่งครับ นะครับก็ได้ ใส่น้ำจักหน่อยครับพ่อบ่ให้เปื้อน เอ้ยพ่อบ่ให้ <laughs> ติดหม้อ หอมเดี๋ยวหอมเข้ากันหอมคือกันนะครับพี่น้อง แซ่บคือกันเด้ ขัวไข่ แต่อย่างหน่อยผมกินประจำ หน้าตาเป็นจังซี่แหละครับ เดี๋ยวบ่เบิ่งบัดเพิ่นขัว กำลังเดือดพี่น้อง แล้วก็ค่อยๆคนนะครับ พ่อบ่ให้ ถ้าบ่คนไข่เอ่อไข่สิติดหม้อพี่น้อง ถ้าบ่คนไข่สิติดหม้อตอนนี้ไข่กำลังแตก นะครับ แต่คนหลายก็ข้าวพี่น้อง กำลังเหลือบปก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  เริ่มสิได้ที่แล้วครับพี่น้องแม่เบิ่งไข่ไข่ไข่ข้าวทอดไข่ไข่ข้าวทอดไข่เจียว อ่า เริ่มแข็งแล้วครับพี่น้อง แล้วขัวขัวไปเรื่อยๆคน น้ำเดือดก็คน เอาจนน้ำแห้งพุ่นพี่น้องนี่น้ำข้นเพิ่น เพิ่นก็สิเริ่มเป็นก้อนจับกันเป็นก้อนครับ ผู้ใดบ่เคยก็ลองมือนะครับเด้อแซ่บคือกันอยู่เด้ครับ จักมือสิป่นไข่สู่พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับโอ้ฟัน ครับเพิ่นเพิ่นก็จะแข็งแน่นะครับเป็นก่อนเป็นก่อน นะครับนำไปพร้อมที่จะ นำไปรับประทานแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ